นี้ได้กี่ก้าวแล้วเนาะดูที่
ขายของ วันนี้เดินกี่ก้าวคะ
โอ้โหเยอะจัง
เจ็ด
ห้าพันหกพัน
วันนี้เดินทำลายสถิติ
เมื่อเช้าก็ห้าพัน
เจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้าก้าว
ทำลายสถิติ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
วันนี้เดินทำลายสถิติ นอนก็โอ้โหดีจัง ไปนอนที่นั่นอากาศมันดีจังเนาะโอ้โหลม
โอ้ย
ลมโรยรวยรื่นริ้วรินริน่
นี นี่นี่โอ้โห
รินริน โร
เจ๋ง
อืม
เพราะท่านนี่แบบสุดยอดจริงๆ มันขึ้นมาเองบอกคะเนี่ย
อ้าว ก็นักกวี
อืม
ลม รวย รวย ลื่น
โรยรื่นริ้วรินริน
โอ้โห โรยลื่น ริ้ว รอเรือกระดกมด
อ่า
เดี๋ยวต้องไปถามปองเอี้ยม พูดได้ไหม
<laughs>
ปองเอี้ยมเขากำลังหัดนะ กระดกลิ้นน่ะ ผู้ประกาศข่าว
อุปการข่าว
โอ้ยวันนี้เจ้าลุ้นเจ้าปุนพูดเยอะ
<laughs> พูด
แหมพูดจ่อยๆเลยอ่ะ
มันพูดเก่งขึ้นเยอะนะเออ มันก็เหมือนแม่มันนะ
พูดตอนไหนคะ
ถามอะไรก็ตอบได้
โอ้ยมันพูดจ้อยๆเดี๋ยวนี้มันมันไม่มันมัน
อ๋อเมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะ
เหมือนอับดุลเลยถามอะไรตอบได้
มันไม่กระดากแล้วเดี๋ยวนี้มัน มันไม่ค่อยกระดากแล้วมัน
เมื่อเช้าที่เขามากับพี่ๆเหรอคะ
โอ้ยมัน
ไม่ใช่มันออกรายการนั่นแหละ
จ้อยๆเลย
ออกออกข่าวอ่ะ
เออ
อ๋อนี่ในแปลงผักเหรอคะ
ออกมาแน่แม่มันจะพยายามสร้างขึ้นมาเลยนั่นน่ะ
ในแปลงผักเหรอคะ
เออเออเรียกว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปั้นเลยปั้น ปั้นแมวมองปั้น
อ่าเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ
ป๊อปปี้
อะไรสร้างนะ
เด็กสร้าง
เด็กสร้างเลยฮะนะเด็กสร้างแท้ๆเลยเจ้าปุณนี่แม่มันเป็นแม่สร้าง
<laughs> แม่มัน
แม่มันสร้างเด็กสร้าง
ให้มัน กะว่าจะปั้นให้เป็นพิธีกรแล้วนั่นนะ
โอ้ย
มันรู้เรื่องหรือเปล่าที่พูดพูดอ่ะ
ปะโถ
โอ้ยมันรู้เรื่องนะ
รู้มันรู้แสนรู้ มันรู้มันไม่ไม่รู้ มันไม่รู้ไม่พูด นิ่งๆมันรู้
ใกล้จะใกล้จะถึงวันเกิดแล้ว
เออจวนละวันนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบ
ครบ
ยี่สิบสี่
สี่
สองขวบเหรอคะ
พรุ่งนี้ยี่สิบห้าอ่าสามสิบเอ็ดไง
ครบสองขวบเหรอคะ
ครับ
เขาครบมาครบสองขวบวันที่สามสิบเอ็ดอ่ะ
แค่อาทิตย์หนึ่งไง
อีกอาทิตย์หนึ่ง วันนี้ยี่สิบสี่พรุ่งนี้เดี๋ยวเอ๊ะข้างนอกมันคงดังแล้ววันนี้
เดี๋ยวหลวงปู่เทศให้อีกส่งท้ายโอ้
นะ
ฉลองวันเกิดอ้าววันนี้ไม่หลวงเทศนะเราฉลองวัน
<laughs>
เอาเทศวันส่งท้ายปีเก่า
เกิดหลวงปู่กัน
ฉลองวันเกิดมันปุนนะเนี่ยโห
<laughs>
เฮ้อคนเราก็สนุกสนานไป มันสนุกซะจนเกิน เสียแคลอรี่เสียเวลาเสียทุนรอน สามเสียเนี่ย เสียพลังงาน เสียเวลา เสียทุนรอน ความสูญเสียเอาความสูญเสียของข้าคืนมา นี่สามอย่างนะเก็บ พลังงานคืนมาได้ไปสูญเสียไม่เข้าท่า เก็บเวลาเข้ามาใช้ได้เก็บทุนร้อนที่ต้องไปจ่ายโอ้
แรงกายแรงสมอง
อ่ามันก็เลย เรียกว่า ไม่ต้องไปเปลืองเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นคนจนที่อุดมสมบูรณ์
อืม
คนจนที่อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีไม่ไม่ต้องมีมากแต่อุดมสมบูรณ์อยู่ในความซับซ้อนที่มันไม่ มันไม่ไม่ได้มาสะสมเอาไว้ด้วย มันมีโดยไม่ต้องสะสมมันมีโดย มันยิ่งกว่ากำลังภายในมันออกมาเลย ยิ่งกว่าแสง ยิ่งกว่าแสงเสียง แม่เหล็กไฟฟ้า
มีออกมาจากภายในเลยแหละ
ออกมายิ่งกว่าแสงเสียงแม่เหล็กไฟฟ้าฟึบ ออกมา
ในหลวงภาษาในหลวงเรียกว่าระเบิดออกมาจากภายใน
เออเหรอ
ท่านท่านบอกว่าถ้าจะสร้างหมู่บ้านสร้างชุมชนเนี่ยต้องสร้างให้เขามีประสิทธิภาพแล้วมันจะระเบิดออกมา
นะเหมือนอย่างเราเนี่ย
อ่า
เห็นไหม บ้านราชเนี่ยมันเป็นเมืองซาซาอุบลได้ยังไง
ซาอุซาอุบล
ซาอุบล
ยิ่งกับซาอุดเลยคนมา
ซาอุบล
ขุดทองขุดเงินได้ขุดทองขุด
ซาอุบล
อ่า
มามาขุดทองได้กินหากินสบายแล้วเราเอาที่ไหนมาจ่ายเขาก็ถึงงงบอกว่ามันรวยมันรวยก็มันจะรวยยังไงแล้วมันไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองเป็นถุงเป็นถังอะไร
ใช่ ไม่มีกฐินทอดผ้าป่าปิดทองโลกนิมิต
เออมันไม่ได้มี อ่า การหมุนเข้าที่วิธีการของโลกเขาหมุนเข้ามาให้เนี่ยมันมันน้อยเต็มทีนะ
อ่า
เรามีโรงปุ๋ยก็ขายลดราคาแล้วลดราคาอีก
ขายถูกอีก
อ่ามีไอ้ร้านไอ้ขายอาหารก็ราคาถูกที่สุด
มี ก็ขายถูก อ่าไม่พอกินหรอกทั้งหมดนี่
เออจริงๆมันไม่พอกินพอใช้ด้วยซ้ำไปและนี่เรามาจ่ายให้คนอ่ะ ให้คนมา
เออ
ขุดให้คนมาใช้เป็นที่หากินตลอดปีตลอดกาลจนกระทั่งตั้งตัวตั้งตนได้
ซื้อแมคโครได้
ฐานะดีกับคนพวกเราอีก มี
มีรถเขา
มีสมบัติส่วนตัวยิ่งกับพวกเราประเทศใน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 เลยอ่ะ
เออมันเขาน่าจะทึ่งเนาะไอ้คนรอบข้างนี้เขาเขาเขาไม่ทึ่งเขาบอกว่าพวกนี้มันรวย
เออ อ่าเขาเขาเข้าใจว่าพวกนี้มันรวย เขาก็คงงงๆอยู่มันเอาเงินมาจากไหนวะ
มันน่าจะไปสัมภาษณ์พวกช่าง
มันมีทุน นายทุนพิเศษ
ที่มันมารับเหมาในนี้เขาคิดยังไงกับเรา
นายทุนพวกนี้โอ้โห
อ่า
อ๋อซาอุบนไอ้นี่ซาอุซาอุส่งมาให้
ซาอุ
ซาอุดอุดหนุนอยู่
พวกนี้เป็นมุสลิมหรือเปล่า
เนี่ยคนที่มีรถใหม่ป้ายแดงกันทุกคนทุกคนเนี่ยในช่างทั้งหลายเนี่ยเอามาคุยกันหน่อยที่ว่าคุณคิดยังไงมั่ง
คุณคิดว่าพวกเรา
ที่มาทำงาน
เออเราถามความรู้สึกในใจ
รวยมากหรือไง
เออคุณคิดยังไงมั่งที่มาทำงานกับเราเนี่ย
เขาเนาะ เออน่าจะถามดูว่า คุณมาเอ่อทำมาหากินอยู่ที่นี่ก็นานแล้ว คุณความรู้สึกยังไงว่าที่นี่เนี่ย
มันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงมันอยู่ยังไงมันมัน
รวยมาก
หมู่บ้านคนจนเป็นยังไง
มันหมู่บ้านนี่มันบ้านคนจนนะ
รู้จักไหม
แต่คุณรู้สึกยังไงเราไม่ได้โกหกนะตอนพวกเราจนจริงๆนะมันไม่มีเงินทอง เป็นถุงเป็นถังเก็บใน คลังในเครื่องอะไรก็ไม่ได้มีพอที่จะเป็นหมุน นะนี่ก็หมุนอยู่เนี่ย ในในวาง โอ้โหของบ้านลาดเองนี่มียี่สิบล้านก็เก่งแล้ว
เนี่ย ซีแพค เนี่ยวิ่งทุกวันมาทุกวัน
อ่า อ่า
ไปไปส่งที่ไหนในบ้านลาดนี่แหละครับไม่รู้ที่ไหนในบ้านลาดนี่ครับ
ยี่สิบล้านก็เก่งแล้วนะเงินคงคลังที่นี่หมุนไม่ใช่เงินเงินคงคลังด้วยเงินหมุนเงินคงคลังจริงๆนี่ก็
น่าจะเท่าไหร่
จะว่ามันก็ไม่เคยขาดศูนย์นะมันก็ไม่เคยขาดมือเท่าไหร่ มันก็เหลือหนึ่งล้านสองล้านก็ เดี๋ยวก็ค่อยๆหามาแล้วเอ้ยมีที่ไหนเอามาหน่อยส่งมาหน่อยก็เขาจะตรงนั้นตรงนี้ก็ส่งมา ตอนนี้ก็ไม่มีผู้ส่งประจำถ้าอย่างน้อยส่งประจำพวกปฐมโสกก็ส่งประจำมาเดือนละล้านเดือนละล้านตอนนี้ก็ขอสี่สิบเดือน
อีกไม่นานก็หมดแล้วสี่สิบเดือนแป๊บเดียวเอง
สี่สิบเดือนไปผ่อนส่งไว้นนอยู่
สามกว่าปีเนี่ย
เออหลายปีอยู่
ปรากฏว่า ตลาดอาริยะเนี่ยใช้งบสิบล้านแต่ว่าเตรียมงานตลาดอาริยะเนี่ยอาจจะยี่สิบล้าน
วิ่งไปวิ่งมา
เราได้ไม่ใช่เราเตรียมเราเตรียมพวกนี้เราเตรียมไว้
วิ่งไปวิ่งมา
องค์ประกอบอะไรเพื่อจะโชว์
ค่าก่อสร้างนู่นนี่นั่น
เนี่ยไอ้วันที่ห้าเงี้ยวันที่หนึ่งเงี้ย
เอาสายไฟลงดิน
โอ้โหช่างตาหูเหลือกกัน
ทำใส่วันที่หนึ่งทำใส่วันที่ห้ากันทั้งนั้น <laughs> ในขั้นเป็นตอน เอานอนละกัน ข้าข้าเขาจะนอน
นอนเสียเถิดอย่าคิดถึง
เจ้าเมืองไม้ล่มเริ่มฉลาดแล้ว พอพูดอะไรเลยเอาไว้หลังปีใหม่นะครับ <laughs> อันนี้เอาไว้หลังปีใหม่นะครับ
ดูแล โดนเจอสมณะ ถามไปเรื่อย ฉลาดนะ ฉลาดเก่า